ตรงจุดนี้จะเป็นส่วนบนสุดของxuelingนะคะ ใครที่มาxuelingสามารถนั่ง snowmobile ขึ้นมาได้ หรือว่าจะเลือกเดินขึ้นมาก็ได้ค่ะ ข้างบนก็จะมีเป็นศูนย์อาหาร สามารถใช้ WeChat สแกน จ่ายชำระค่าอาหารได้ค่ะ ข้างบนนี้เขาจะไม่รับเงินสดนะคะ ใครที่จะมาแนะนำให้เชื่อม เอ่อ True Money กับ WeChat ให้เรียบร้อยนะคะ หรือว่าเติมเงินลง WeChat ให้เรียบร้อยค่ะ มี Wi-Fi สามารถสแกนจ่ายได้นะคะ
ไม่มี <chuckles> ระวังระวัง
หมดแล้วจ้ะ
เอาให้หมดแล้วเหรอ
มันกระโดดชนหมดแล้ว หมดแล้วอย่างนั้น หมดแล้วไม่ต้องตาม ไม่มีแล้ว หมดแล้ว เป็นไง ไอตัวนี้น่ารัก
进进脖梗子了。
อยากโดนลุมแบบนี้
还要喂不？你要喂不？你也不喂啦？
น่ารัก
หลังจากที่เราให้อาหารกวางเสร็จแล้วนะคะ ก็เตรียมจะลงเขาแล้ว เราจะนั่งรถม้าลงเขากันนะคะ ใครที่มาxuelingพลาดไม่ได้เลยค่ะ ไปชมภาพบรรยากาศสวยๆกันค่ะ หลังจากที่เราลงเขามาแล้วนะคะ ก็มากินชาบูบนพื้นน้ำแข็งหิมะกันค่ะ ข้างล่างนี้จะเป็นแม่น้ำนะคะ ที่กลายเป็นน้ำแข็งแล้ว บรรยากาศดีมาก กินไปตัวสั่นไปนะคะ ส่วนน้ำส้มที่เห็นอยู่ก็จะเป็นน้ำส้มของที่นี่นะคะ อร่อยมาก จะคล้ายๆแฟนต้าบ้านเราแต่ว่าหวานแล้วก็ซ่ามากๆ แนะนำเลยค่ะ ใครจะมาลองมากินสักครั้งหนึ่งนะคะ